กระเบื้องลอนคู่ องศาไม่พอ แก้ไขยังไงเสียตังค์นิดเดียวไปฟังคำตอบครับ สวัสดีครับพบกับผม BU Homeservice ครับซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายครับวันนี้ไปดูวิธีแก้ปัญหากระเบื้องลอนคู่องศาไม่พอกระเบื้องลอนคู่ครับแน่นอนครับว่าตัวมันเองต้องการที่15องศาและระยะทับซ้อน20เซนแปลว่าระยะแปต้องอยู่1เมตรนะครับเมื่อสมมุติผมยกตัวอย่างว่านะครับองศาได้แค่13องศาหรือ10องศานะครับ พอมุงที่ระยะแป1เมตรทับซ้อน20เซนติเมตรเมื่อเกิดปัญหาฝนตกหนักและมีลมทำให้น้ำย้อนเข้าไปปลายแผ่นเราจะแก้ยังไงหลายคนบอกว่าเปลี่ยนเป็นเมทัลชีตหลายคนบอกว่า แก้องศาใหม่ยุ่งยากไปเดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบให้วิธีแก้สมมุติว่ากระเบื้องแถวแรกมี5แผ่นแถว2มี5แผ่นแถว3 5แผ่นแถว4 5แผ่นโอเคเมื่อองศามันขาดอยู่ประมาณ 3-5 องศาวิธีแก้เปลี่ยนกระเบื้องแถว2เปลี่ยนกระเบื้องแถว4เป็นกระเบื้องเมตร50เป็นกระเบื้องเมตร50เมื่อกี้เราบอกว่ากระเบื้อง ลอนคู่ใช้องศาที่15องศาระยะทับซ้อน20เซนระยะแป1เมตรเพราะฉะนั้นเมื่อเราแก้กระเบื้องแถวที่2กับแถวที่4เป็นกระเบื้องเมตร50นั่นแปลว่าเพิ่มระยะการทับซ้อน30เซน30เซนก็จะแบ่งเป็น เฉลี่ยหัวท้ายข้างละ15เซนเมื่อระยะทับซ้อนมากพอก็หนีระยะน้ำซัดย้อนได้นั่นเองครับเป็นไงครับไม่ต้องเสียตังค์มุงเมทัลชีตไม่ต้องแก้องศา เอาประสบการณ์ล้วนๆมาพูดกันการันตีได้ครับ 1,700 หลังวิธีการแก้ปัญหาฝนซัดย้อนองศาไม่พอยังทำได้อีกหลายวิธีครับเช่นการใช้อะคริลิกกันซึมซิลิโคนโพลียูรีเทนหรือแม้แต่เทป กาวขี้หมาที่ช่างแอร์เรียกนะครับหรือเทปหรือกาว ก้อนขี้หมานะครับก็คือวิธีแก้ก็ยกตัวอย่างทำเหมือนประเก็นตัวหนึ่งก็คือ คลายกระเบื้องพอหลวมแล้วเอาเจ้ากาวขี้หมาที่ไว้พันแอร์นะครับใส่เข้าไปที่หางแผ่นและข้างแผ่นอย่าลืมนะครับข้างแผ่นก็สำคัญเพราะว่าเมื่อระดับน้ำสูงนะครับน้ำไม่ได้เข้าแต่หัวแผ่นแต่จะซึมเข้าด้านข้างได้นะครับวันนี้ครับผมก็นำเสนอวิธีแก้ไขกระเบื้องลอนคู่ องศาไม่พอแบบประหยัดงบง่ายและรวดเร็วให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านรับทราบนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกับผม BU Homeservice ครับซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายสวัสดีครับ